กำลังจะย่างเนื้อนะคะ โอ้ท่าโคตรเท่ครับ โอ้โห ครับ หืม ถามว่าเบรกยังไงก่อนตอนนี้ โคตรอันตรายเลย โอ้โห ยังอยู่ เลยนะ
ถ้ามาฝนจบ
หน้าฝนไม่น่ามาได้นะพี่หรือว่าจบตั้งแต่ปากทางเข้าแล้วอ่ะ โอ้โห ดูครับ บันได บันไดหลงเป็นก้อนหิน อืม ไปเลยลูกพี่ ซึ่ง ด้านข้างของเรา โอ้ my โอ้ยังอยู่ โหนู่นนะคะ พี่เปอร์เขาก็จะรอเป็นพักๆนะคะเขาไปสำรวจทางให้ให้หวา ก็คือเหนื่อยเขาก็พักไม่ได้รอหรอก อ๋อรอรอ มองหน้าด้วยเว้ย แบบว่าถ่ายอยู่ได้ รู้เลยหว่างเดินมา ติดเต็มเลย <laughs> ไกลแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว ทำไม ใจจดใจจ่อกับคนนี้ ต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด <laughs> ไป
สวยนะคุ้มค่านะ แต่กลับยังไง
นู่นค่ะ พี่หวานหาฟืน มาแล้วครับ ขาน้องยังสั่นอยู่เลย <laughs> มาค่ะ คือปกติถ้าถ้าเอาเกียร์มามันจะติดเลย แต่ว่าพี่หวานลืม ตัดไว้แล้วลืม พร้อมพร้อม กิจกรรมเยอะมากนะคะ ฝั่งฝั่ง เลี้ยงน้องนะคะ
ไอ้ยะ
พี่หวานนี่ค่ะจะหุงข้าวกะ หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ พกอะไรมาบ้าง มีอะไรบ้างคะ สตรอเบอรี่
กระเทียมพริก
กระเทียมพริก
เขาห่ออย่างมะแขวน
บะแควน บะแควนนี่ภาษาไทยอย่างว่าพี่ จะตะไคร้นะคะ จะไคร้ตะไคร้ มี
เมื่อกี้ใช้น้ำมันเปล่า
มะเขือส้ม
พี่เจ
พริก
เมื่อกี้ใช้น้ำมันไหม
แล้วก็มีวันนี้เราจะทำสลัด
ไม่ใช่แล้วใช้อะไรเป็นเชื้อ
ก็ใช้ไม้แห้งอะค่ะ
แถวนี้มีไม้แห้งด้วยเหรอ
ก็เขาก็หากันเมื่อกี้
ดูมันจะชื้นทั้งหมดเลย
นี่มีผักผลไม้
ชีสมันด้วย ของชู
นี่อยู่มาถ่ายที่นี่
มะเขือเทศ
ทางมานะคะ <laughs> ไข่แตกเรียบร้อย ทำเสร็จแล้วหันมาโชว์ฝั่งนี้ด้วยนะพี่กิต <laughs>
นี่ที่ตักน้ำเหรอครับ
นี่
ไม่กินน้ำครับแก้วกินน้ำ
โอ้ว้าว
แก้วดูแก้ว
แก้วกินน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ควัน แสบตา เออจะให้ ล่าสุดก็คืออย่างนี้แล้ว
รวมที่
พี่เปิร์นเนี่ยโชว์มีดหน่อยดิโชว์มีดหน่อยดิ
ฮะ
มีดมีดที่พกมาโชว์หน่อยดิ อันน่ะ
ไม่ได้ใช้เลยเหรอครับ อ๋อเก็บไว้ พี่กิจช่วยหมดแล้วฮะ อ่ะ
พี่เปิร์นโชว์มา
ต้อง แล้วเราพกมา
<laughs> น่าเกลียด
เก็บดีกว่าอาย
เออ รีบเก็บเลย เอาไข่ใส่ในนี่อะค่ะ ต้มกับปี
เป็นแบบ ไข่ปาล์มเนี่ย
อ๋อ
เป็นเนี่ยเอาไป
อ่าอ่าอ่ากึดออกละ
ไปจีไปไข่
เดี๋ยวเอามีดออกก่อนก็ได้ ดูพี่กิต พี่กิตกำลังจะทำไม้เสียบเนื้อ อ่าพี่กิตโชว์เลยค่ะ ว้าว อ๋อเพราะมันต้องประกบกันไหมเหรอคะ
ใช่ครับเรียบร้อย
เรียบร้อย มันจะย่างเนื้อนะคะ ย่างหมู เอาไหมมันก่อนค่ะ นี่หมานั่นเจ้า
กำกันเลย
นี่พี่กิตทำที่มัดให้นะคะ เราเตรียมถุงขยะมาด้วยนะคะเดี๋ยวพอทำทุกอย่างเสร็จเราจะเก็บขยะ
นี่รถอย่างนั้นน่ะ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
เห็นเนี้ยพูดภาษาอาคารเหรอ
ช่วยกัน ย่างเนื้อค่ะ
ไอ้ตัวงามีเช็คก่อน งามี อ่ะอันนั้นก็ไม่นอน
ต่อไปตะไคร้นะคะหรือว่าจะไคร้นั่นเอง ประมาณกระตือ แล้วก็ไปนึ่งอะค่ะ
ครับ
เอาไปย่าง เอาไปแอป แล้วก็ใส่พริกใส่เกลืออะค่ะ
ครับ นี่ก็ลำ
นี่ก็เป็น
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะคะ
อาหารอาคาจะเน้นวัตถุดิบเป็นหลักครับ
คือวัตถุดิบจะชูรสมากๆพริกป่นนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยเขาเรียกว่าเมนูอะไรพี่พี่จอร์จอะ
แอปหอมชูครับ
แอปหอมชูโดยพี่จอร์จ นี่พี่จอร์จฮะ พี่จอร์จพี่จอร์จเป็นสามีของพี่หวานนะคะส่วนนี้พี่เจ <laughs> ส่วนนี้ตัวละครหลักของเรานะคะพี่กิตค่ะ นี่พี่เปอร์ส่วนคนนู้นไกลๆนะคะ
ครับ นี่พี่ได้ใช้งานแล้วหล่ะผมว่า
หลับแล้วค่ะส่วนนี่คือพี่วันนะคะและน้องธรรมชาติซึ่งน้องหลับอยู่ นี่นะคะกำลังทำ เอาไปชุบกับ นมและไข่ โอ้โห
นี่คือ
เปิดแบบ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ไป
ยังเลยค่ะ
อ๋อไม่มีนี่ปะ ถ้วยประจำกาย
<laughs>
เรากินอย่างเดียว
มีแล้วครับ
มีแล้วหมดแล้ว
มันมีอยู่ใต้
มาค่ะ ทั้งวงเลยทั้งวงเลยพี่จอร์จพ่อครัวใหญ่ พี่เปอร์
หมูอร่อยมาก
อ่าพี่หวานชิมฝีมือตัวเองค่ะ แล้วก็เลือกชิมหมูเนาะ
กินเยอะแล้วปวดท้องทำไงวะ
อืมข้าวลง
วิ่งไปเนี่ย
ฮะ
วิ่งไปเนี่ย
อ่ะพี่จอยเป็นไง
อร่อยครับ
ฝีมือตัวเองล้วนๆนะคะ
โหมีรอยโรยดอกไม้ด้วยเหรอโรยอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะเป็นผักชีค่ะ ผักชีดอย
ชีดอย
ผักชีดอย
มันจะหอม
อ่ะพี่เปอร์ อือหือ
อืม ปกติผมไม่ทานผักชี
อืม
มาที่นี่พี่เปอร์ทานหลายอย่างเป็นเลยอะค่ะ จะบอกว่าอันนี้อันนี้อันนี้อร่อยมาก
อะไรอ่ะ
มันหอมเนาะ
หอมชู อร่อยเนาะหอมมาก
อ๋อรากมัน
รากมันค่ะ ไปค่ะ
หืม
ยังกลืนก่อน
เนาะ อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยครับ เยี่ยมเลย
แล้ว
มันกินไม่ได้ลูก
ยังกินไม่ได้
เออไอ้เราเว้ย
อืมมองอาหารใหญ่เลย
ได้แล้ว
ให้วะกิน
สวยทีเดียว
ฮะ
พักจ้ะ ง่ายๆ ไม่มีข้ามคืน
Deep in the forest
In the forest.
แค่ต้องการคาเฟอีน
กินทางนี้กินทางฝั่งนี้
โอ้
ระวังบาด
ไม่ไอ้แพรมันหลไอ้
อืม ดีอะ เดินทางกลับแล้วนะคะ เดินทางกลับแล้วพี่หวานมา bye bye หน่อย bye bye ขอบคุณที่ชวนมานะคะ สนุกมากค่ะ
ค่ะคือทุลักทุเลกันหมดนะคะ
เหนื่อย เหนื่อยโคตร นั่นไง มัวแต่ถ่ายนั่นแหละ <laughs> ทำไมหนูเหนื่อยอยู่คนเดียวพวกพี่ไม่เหนื่อยกันเลยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยมาก
ทำไมหนูหายใจดังอยู่คนเดียวเนี่ย
ตัวเล็กนี่เหนื่อยอยู่คนเดียว
เฮ้ยเขามีอุปกรณ์เสริมตอนไหนเนี่ย เอาไหม ไม่เอาค่ะ
มันไม่ได้เป็นหนามอะเหมือนอะไรคมๆอยู่ที่
พี่เกดเป็นไงฮะ ไปเอา
เหมือนเดินอยู่บนปุยเมฆ
โอ้โห ความท้าทายเขาอะนะ ร้อนมาก โคตรเหนื่อยเลย ไม่น่า เป็นหกหมดเลย ไป subscribe ด้วย เหนื่อย
เดินอยู่บนปุยเมฆ
โอ้โห เป็นอย่างนี้เหรอคะ?